กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ของชาวลัคนาราศีกุม ท่านใดที่ทราบแล้วหรือเช็คแล้วว่าวันเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยครับ แต่ท่านใดยังไม่ทราบก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ครับ ผู้ที่เกิดในราศีกุมนั้นคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 13 มีนาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์ และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้ท่านผู้ฟังต่อไป เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆในคลิปได้เลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุม คุณมีดาวพระราหูเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาววาสนาของคนราศีกุม ซึ่งตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ดาวพระราหูยังคงสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะ ที่แปลว่าการติดต่อสื่อสาร การสังคม การเดินทางใกล้ ได้ตำแหน่งดวงเป็นเทวีโชค ที่แปลว่ามีความนิยมมีผู้ให้การอุปถัมภ์ ซึ่งจะส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีกุมตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ คุณจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้ากับคนได้ง่าย คุณจะมีโอกาสได้เดินทาง ได้เข้าสังคม ได้ติดต่อกับผู้คนมากขึ้น คุณจะออกงานบ่อยขึ้น มีงานสังคม งานสัมมนา งานสมาคม หรืองานเลี้ยง มีญาติพี่น้อง เพื่อนพ้อง มิตรสหายของคุณจะช่วยดูแล take care หรือช่วยเหลือคุณ การสังคมต่างๆของคุณล้วนแต่เป็นประโยชน์ที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงาน หาเงินได้ง่ายขึ้น ในอนาคต โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้การประชาสัมพันธ์ การติดต่อสื่อสาร การเดินทาง งานการเป็นตัวแทน การเป็นนายหน้า พ่อค้าคนกลาง การเป็นนักขาย คุณจะสามารถทำได้ดี และราบรื่น อนาคตคุณจะประสบความสำเร็จได้ครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีกุม คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะ ที่หมายถึงการติดต่อสื่อสาร การสังคม การเดินทางใกล้ ที่เป็นเรือนบ้านของตนเอง ได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่าเข้มแข็ง มั่นคง สมบูรณ์ โยกหน้าแก่ลัคนา ส่งผลให้ตลอดเดือนกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 9 สิงหาคมของปีนี้ ชาวลัคนาราศีกุม จะเรียกได้ว่ามีงานเป็นเพื่อน คือเป็นผู้ที่มีงานทำอยู่อย่างเสมอ ผู้ที่มีงานทำโดยไม่ขาด การงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร การเจรจา จะถูกโฉลกกับดวงของคุณ คุณจะมีโชคในเรื่องของการงาน จากการคบค้าสมาคม กับเพื่อนฝูงมิตรสหาย ซึ่งการสมาคมต่างๆของคุณล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ที่ช่วยให้คุณสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้การติดต่อสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ เครือข่าย การสร้าง connection เหล่านี้เป็นประโยชน์กับคุณ อย่างแน่นอนครับ ส่วนเจ้าของกิจการ บริษัทร้านค้า ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้มีโอกาสได้รับงานพิเศษ จ็อบพิเศษที่เป็นออเดอร์ใหญ่ หรือหลายออเดอร์เข้าปังๆรัวๆครับ และอาจมีโอกาสขยับขยายกิจการต่อยอดธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับดาวพระพุธ อันได้แก่งานประชาสัมพันธ์ งานติดต่อประสานงาน การเป็นพ่อค้าคนกลาง นายหน้า ตัวแทนสัญญา หรือหากคุณมีงานหรือธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทาง โลจิสติก รถส่งของ รับส่งสินค้า กิจการก็จะไปได้ดี ราบรื่นและสำเร็จผลครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุม ท่านใดที่กำลังหางานอยู่ กำลังว่างงานอยู่ ท่านจะได้รับโอกาสมีงานให้ทำ มีช่องทางอาชีพให้เลือก และเป็นงานอาชีพที่ถูกใจท่านครับ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์ การเดินทาง การส่งของ ส่งสินค้า เพราะดาวการงานประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตร ที่แปลว่ามั่นคง สมบูรณ์ ดังนั้นย่อมส่งผลดีต่ออาชีพการงานของคุณแน่นอนครับ ต่อมาเรามาดูดาวเจ้าเรือนที่สนับสนุนการงานอาชีพของชาวลัคนาราศีกุมครับ คุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าลาภผลจากการทำงาน เพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแท้ เจ้านายที่สนับสนุนคุณ ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวยังสถิตอยู่ที่เรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้หลักทรัพย์ ได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่าเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ ส่งผลให้ในเดือนกรกฎาคมนี้ การเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีกุม เรียกได้ว่าโชคดีมากครับ ลาภะกดุมภะ แปลสั้นๆเลยคือมีลาภเป็นเงินหรือทรัพย์สิน ส่งผลให้คุณมีโอกาสได้รับเงินทรัพย์สินเป็นของตอบแทน เป็นลาภผลจากการทำงาน การประกอบอาชีพ มีผลประโยชน์เป็นเงินเงินทองทอง มีความรู้ความสามารถในการหาเงิน มีโชคลาภทางการเงิน หรือว่าคุณมองเห็นโอกาสช่องทางในการทำเงิน ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน โอกาสทางธุรกิจ การเจรจาสัญญา และคุณลงมือทำ คุณจะสามารถทำได้โดยราบรื่นและสำเร็จครับ ส่วนชาวลัคนาราศีกุม ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเงิน เจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่ธนาคาร นายทุนผู้จัดสรรทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน หุ้น หรือกองทุนรวม ก็จะมีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถของคุณ ในการเห็นโอกาสเห็นช่องทาง จังหวะ ในการหาเงิน สามารถทำเงินได้ ได้ผลประโยชน์จากธุรกิจและการงานที่คุณทำอยู่ ทำอะไรก็มีโอกาสสมหวังประสบความสำเร็จครับ และในเดือนกรกฎาคมนี้หากชาวลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติ ควรไปทำบุญหากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย 8 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอังคาร หรือบริจาคสิ่งของเป็นอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์ช่างให้กับสถานศึกษาโรงเรียนที่ขาดแคลน หรือบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์แพทย์เครื่องมือแพทย์ผ่าตัดให้กับโรงพยาบาล เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีกุมคุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้หลักทรัพย์ ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่เรือนกดุมภะที่เป็นเรือนบ้านของตนเอง ได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่าเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นอีกหนึ่งดวงที่เด่นที่สุดใน 12 ราศีทางด้านการเงินครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำมาหาเงิน make money ที่ดีและให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าครับ ชาวลัคนาราศีกุมหากตั้งใจทำอะไรแล้ว จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค้าขายดี มีกำไร และการเงินของคุณจะยังคงมีสภาพดี มีสภาพคล่องไปจนถึงวันที่ 18 เมษายนของปีหน้า หากพลาดโอกาสนี้กว่าที่ดาวพฤหัสบดีจะจรมาได้ตำแหน่งเกษตรในเรือนกดุมภะอีกครั้ง ก็วันที่ 7 มีนาคม ปี 2574 ซึ่งนานมากๆนะครับ นานเกินรอ ขอให้ชาวลัคนาราศีกุม ผู้ที่จะทำงานประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ควรที่จะหาช่องทางทำมาหาเงินเพิ่ม รายได้ที่หลากหลายช่องทาง งานที่ 2 รายได้ที่ 3 กิจการที่ 4 ธุรกิจที่ 5 ถ้าคุณคิดแล้วลงมือทำจะสามารถทำได้ดีและราบรื่นครับ กระแสเงินสดสภาพคล่อง สถานะทางการเงินคุณจะดีขึ้นเป็นทวี ฉะนั้นนับเป็นโอกาสดีๆ ที่ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกุม จะอยู่ตำแหน่งนี้และส่งเสริมดวงให้กับคุณเป็นอย่างมาก แล้วใครที่ยังไม่ได้ริเริ่มหรือมีแผนโครงการโปรเจกต์ไว้ในหัวมากมาย แต่ยังไม่ได้เริ่มทำในเดือนกรกฎาคมนี้ ต้องลุยต้องเริ่มทำเริ่มหยิบจับได้แล้วนะครับ ถ้าคุณลงมือทำคุณจะสามารถทำได้ดีทำได้ราบรื่น และสำเร็จครับ แล้วความก้าวหน้าความสำเร็จจะเป็นของคุณชาวลัคนาราศีกุมครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้ หากชาวลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิ ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย 19 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพฤหัสบดี หรือทำบุญเป็นสิ่งของสังฆภัณฑ์ยารักษาโรค หนังสือสวดมนต์ให้กับวัด สำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรม หรือบริจาคสิ่งของ และเงินเพื่อสนับสนุนการจัดซื้ออุปกรณ์แพทย์เครื่องมือแพทย์ ให้กับโรงพยาบาล เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีกุมคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองคนรักหุ้นส่วน ในวันที่ 1-16 กรกฎาคมนี้ ดาวความรักของคุณยังคงสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะ ที่หมายถึงบุตรหลานบริวารการริเริ่ม แม้ได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาทแก่ลัคนา แต่ก็ได้ตำแหน่งดวงราชาโชค ที่แปลว่ามีความนิยมอย่างสูง มีผู้ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือครับ ส่งผลให้ในวันที่ 1 ถึง 16 กรกฎาคมนี้ ชาวลัคนาราศีกุม ผู้ที่มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้ว ในช่วงเวลานี้ ความรักจะดูสดใส ซาบซ่ากระชุ่มกระชวย มีชีวิตชีวาเหมือนรักแรกของหนุ่มสาว หรือคู่ครองของคุณกำลังมีความคิดมีไอเดียใหม่ๆ ในการอยากทำสิ่งใหม่ๆ อยากทำธุรกิจใหม่ๆ รวมถึงการลงทุนหรือร่วมทุนในกิจการธุรกิจร้านค้า หรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆ ทั้งอาหารเสื้อผ้าเด็กอุปกรณ์การเรียน สื่อการเรียนการสอนของเด็ก ธุรกิจเหล่านี้จะถูกโฉลกกับดวงชะตาของคุณและคู่ครองครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้ จะมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ ซึ่งอาจเป็นผู้ที่มีอายุน้อยกว่าคุณ หรือเป็นผู้ที่เคยใช้ชีวิตคู่มาก่อนแล้ว ก็เป็นได้ครับ ต่อมาวันที่ 17 กรกฎาคม เวลา 8:59 น.ดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนความรักของคุณ จะย้ายราศียกเข้าสู่เรือนอริ ที่แปลว่า อุปสรรค ศัตรูคู่แข่ง ได้ตำแหน่งดวงเป็นมหาจักรที่แปลว่าความเจริญรุ่งเรือง ก้าวกระโดด จะส่งผลให้นับจากวันที่ 17 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 17 สิงหาคมของปีนี้ ชาวลัคนาราศีกุม ผู้ที่มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้ว อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีความยุ่งยาก มีเรื่องที่ให้เดือดเนื้อร้อนใจ เพราะเรื่องของคู่ครองคนรัก มักมีเรื่องขัดแย้งกัน เพราะความเห็นไม่ตรงกัน หรือไม่ค่อยจะยอมกัน แต่ด้วยตำแหน่งของดาวที่เป็นมหาจักรมีความเข้มแข็ง ก็จะช่วยลดแรงกระทบของปัญหาที่ว่าลงนี้ได้ครับ ก็ขอให้คุณใจเย็น มีสติ ประนีประนอมยอมความกันบ้าง ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีครับ รวมถึงการทำธุรกิจ กิจการ การประกอบอาชีพร่วมกันกับคู่ครอง ในช่วงเวลานี้อาจมีปัญหา ธุรกิจจะมีผลประกอบการที่ลดลง หรืออาจมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น ก็ขอให้คุณ มีสติและรอบคอบ คิดวางแผนเตรียมการไว้ก่อนจะดีกว่าครับ ส่วนชาวลัคนาราศีกุมผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้ แนะนำว่าควรรักตัวเองให้มากครับ ทำใจให้สบาย อยู่อย่างสุขแบบโสดๆกันก่อนก็ดีนะครับ และในเดือนกรกฎาคมนี้หากชาวลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติ ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย 15 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระจันทร์ หรือทำบุญเป็นสิ่งของ สิ่งอุปโภคบริโภคประเภทน้ำ น้ำดื่ม เครื่องภาชนะ ให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรม หรือบริจาคให้กับผู้ยากไร้ สถานสงเคราะห์ แผนกผดุงครรภ์โรงพยาบาล เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงโชคลาภ สำหรับชาวลัคนาราศีกุม คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตนเอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในวันที่1ถึง11 กรกฎาคม ดาวพระพุธสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะที่แปลว่าบุตรหลานบริวารการริเริ่ม ฉะนั้นช่วงเวลานี้เลขนำโชคของคุณคือ เลขเกี่ยวกับบุตร วันเดือนปีเกิดของบุตร หรือเลขเกี่ยวกับการศึกษาหรืองานใหม่ของคุณครับ และในวันที่ 12 ถึง 28 กรกฎาคม ดาวพระพุธย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนอริ ที่แปลว่าอุปสรรคศัตรูคู่แข่ง ฉะนั้นช่วงเวลานี้เลขนำโชคของคุณคือ เลขเกี่ยวกับการแข่งขัน การสอบ หรือเลขลำดับคิว เลขบัตรคิวของคุณครับ และในเดือนกรกฎาคมนี้ หากชาวลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภในช่วงวันที่ 1 ถึง 11 กรกฎาคม ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาท ควรไปทำบุญหากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย 17 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระพุธ หรือบริจาคสิ่งของเป็นสมุดดินสอปากกา เครื่องเขียน สื่อการเรียนการสอน หนังสือเรียน ให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนที่ขาดแคลน เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ และการเสริมดวงทางด้านโชคลาภในช่วงวันที่ 12 ถึง 28 กรกฎาคม ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติ ควรไปทำบุญหากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย 15 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระจันทร์ หรือทำบุญเป็นสิ่งของประเภทเครื่องอุปโภคบริโภคประเภทน้ำ น้ำดื่มเครื่องภาชนะ ให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรม หรือบริจาคให้กับผู้ยากไร้ สถานสงเคราะห์ แผนกผดุงครรภ์โรงพยาบาล เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ท้ายคลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟัง ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ